วัสดีค่ะ หจกนพรัตน์แปดแปดแปดนะคะ ตอนนี้เราทำงานเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ส่งงานเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณเจ้าอาวาสและคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกเกดในการทำงานค่ะ เป็นโดมทรงจั่วนะคะ พื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะคะ อันนี้คือรอบนอกนะคะ รอบนอกของอาคารค่ะ นี่ค่ะ จะคุมตัวเมนไปเลยนะคะ ประโยชน์ใช้สอยคือเวลามีงานศพ จะไม่มีแดดส่องเข้ามารบกวนแขกที่มาร่วมงานเลยนะคะ แล้วพระที่เดินวนนะคะ จะไม่ จะไม่ร้อนแล้วค่ะ นี่ภาพรวมนะคะ นี่ด้านข้างรอบนอกค่ะ ถ้าวัดใดสนใจนะคะ ที่จะให้ลูกเกดดูแลและสร้างติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก เก้า ห้า หก ค่ะ หจกนพรัตน์บริหารงานโดยลูกเกดทำงานเองทุกขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็คือรอบนอกนะคะของตัวอาคารโดมค่ะ ทรงจั่วค่ะ ที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ ได้ร่มแน่นมากค่ะ นี่ค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมคือด้านหลังเมนค่ะ คือได้ร่มแน่นๆไปทั่วเลยค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ เป็นโดมทรงจั่วที่ทำแล้วออกมาสวยมากๆนะคะ เหมาะกับหน้าเมนค่ะ สวยงามมากนะคะ อันนี้คืองานเกตเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ค่ะ ภายในนะคะ ค่อยๆดูค่ะ วัดได้สนใจติดต่อนะคะ โดมตัวนี้เกตทำประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตร ทำงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งนะคะ หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็มาชมด้านหน้ากันค่ะ หจกนพรัตน์แปดแปดแปด นะคะ เรามีในช่องทางเพจ แค่พิมพ์คำว่าหจกนพรัตน์แปดแปดแปด รับสร้างโดมทุกท่านก็จะเจอนะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ